สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนจอนะครับ เปลี่ยนหน้าจอตัว Realme นะครับ ตัวนี้เป็น Realme แปด นะครับผม อาการคือจอภาพเสียนะครับ อาการนี้คือจอเสีย เราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนกันนะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องแกะตัวฝาหลังออกมาก่อนนะครับ ใช้ตัวแผ่นเหล็กบางๆนะครับ ในการเปิดร่องกาวนะครับ เปิดเส้นกาว เพื่อให้กระดาษปกใสเรามันสอดเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ พอมันสอดเข้าไปได้อย่างนี้คือง่ายแล้วนะครับ ไล่กรีดเลย เครื่องนี้เหมือนจะเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพราะถ้ากาวเดิมโรงงานนะมันจะแกะง่ายกว่านี้ นี่นะครับโอ้อันนี้เป็นกาว ไม่แน่ใจน่าจะเคยซ่อม เดี๋ยวเราแกะมาก็รู้นะครับว่าเขาซ่อมอะไรมาอ๋อหรือมันเป็นกาวเดิมโรงงาน เดี๋ยวผมต้องดูข้างในก่อน อ๋อเครื่องนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะนะครับ แต่รุ่นนี้กาวเดิมโรงงานทำไมมันเหนียวจัง เหนียวแน่นมาก ถ้าจะเปลี่ยนแค่จอนะครับ รุ่นนี้แกะแค่ช่วงข้างล่างพอนะครับ แกะแค่ข้างล่างพอ body มันเอียงไหมตัวนี้ โอเค body พอได้อยู่ถอดตัวกล้องตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วมันจะเจอน็อตใต้กล้อง คือมันต้องขันออกทั้งหมดเลยนะครับ มันถึงจะเจอ มันถึงจะสามารถเอา body ออกมาได้ แล้วถึงจะเจอแพจอนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะขันแค่ช่วงล่างนะครับ แต่มันไม่ออก มันต้องขันออกทั้งหมดเลยอ่าแพจออยู่นี่นะครับ อยู่ข้างล่าง แล้วก็ปลดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดจอมานะครับ บางเครื่องจอตัวนี้มันจะหลุดแล้ว มันเลยถอดง่าย นี่ก็เป็นจอภาพเก่านะครับนี่เป็นจอใหม่ ผมจะมาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ มันมีหลายงานหลายเกรดนะท่านผู้ชมต้องต้องเข้าใจมันมันจะมีเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับว่าลูกค้าเขาสะดวกราคาที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับมันจะมีเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยว มันจะมีงาน โอ แอล อี ดี มีงานแท้มีงาน A นะครับมีหลายแบบจอยี่ห้อนี้นะเท่าที่ลองมา เกรดมันก็จะต่างกันนะครับ โอเค เทสเปิดเครื่องดูครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าเก้าแท็บนี้ติด เหมือนจอท่านไม่ติดครับแปลก เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับลอง ใส่แผ่นแน่นๆดู ถ้าเป็นกับจอเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเข้าไปในเมืองนะครับเพื่อที่จะ เอาจอไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกับร้านขายส่งนะครับ <coughs> มันต้องเป็นอย่างนี้นะแต่เราอย่าเพิ่งไปลอกวอยประกันหรือว่าอะไรของเขาออกนะครับ ทับไม่ได้ ทัชสกรีนไม่ไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับอันนี้ผมไปซื้อจอใหม่มานะท่านผู้ชมจอเก่าที่ผมลอง test เมื่อวานมันใช้งานไม่ได้นะครับใส่เข้าไปเปิดติดแต่ว่า touch screen ไม่ได้นะครับแต่จอตัวนี้ผมเอาเครื่องไปลองที่ร้านส่งเลยนะครับร้านส่งก็เลยให้จอใบนี้มาครับจอตัวนี้เขาบอกว่าเป็นงานเทียบแท้เลยนะครับเหมือนแท้เลยเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่ามันจะเหมือน ไอ ซี เหมือนของแท้ไหมนะครับตัวนี้เหมือนอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เหมือนมันจะใหญ่กว่าของแท้นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาใส่ใส่จอตัวนี้นะครับแต่ผมลอง test ที่ร้านมาแล้วว่ามัน touch screen ได้นะครับ ลองจอไปประมาณห้าหกใบนะครับลองเกือบทุกงานเลยมาจบที่งานตัวนี้นะครับเขาบอกว่าแท้นะครับพันกว่าบาทผมก็ตีราคาซ่อมเครื่องนี้ตีตีต่ำมากนะครับตีไปพันกลางๆครับ เพราะว่าเห็นเป็นราคานักศึกษานักเรียนนะครับเขาไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ผมก็ งานนี้ผมก็ ไม่ได้ค่าแรงนะครับก็คือเพราะว่าได้พูดราคาไปแล้วผมจะเป็นคนที่ว่าถ้าพูดราคาไปแล้วอ่ะคือจะไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับก็คือจะเอาแค่นั้นถึงเราจะไม่มีกำไรไม่ได้กำไรหรืออะไรก็ช่างนะครับก็คือไปตามนั้นเลยนะครับผมเป็นคนอย่างนี้ จอตัวนี้ผมซื้อมาพันสามนะครับพันสามแปดสิบบาท เดี๋ยวราคาให้ดูนะครับ เพราะว่าจอมันจะใช้ร่วมกับตัวนี้ได้นะครับตัว เอ เจ็ด สี่ เอ เก้า ห้า ห้า จี เอ เก้า เก้า หก Reno เจ็ด Reno แปด นะครับ Realme แปด นะครับเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ โดนไปพันกว่าบาทนะครับ ตัวเบาเลยผมไม่ได้กำไรนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเป็นคนที่พูดไปแล้วก็ต้องทำตามที่เราพูดนะครับ หลายครั้งนะที่ผมตีราคาต่ำกว่าจอทุนนะเพราะว่าถ้าถ้าจอใบแรกที่ผมซื้อมามันยังมีกำไรอยู่นะครับยังพอได้กำไรอยู่เพราะตัวนั้นจะเป็นงานเทียบนะครับ อันนี้เป็นรหัสลูกค้านะครับสี่หนึ่งสามหก จบงานแท้จบๆเลยนะครับ มันคือแท้โรงงานนะครับมันไม่ใช่แท้ติดเครื่องถ้าแท้ติดเครื่องมันจะเป็นอีกเกรดนึง คือความหนามันจะต่างกันความหนาของชั้นกระจกนะครับ เอาเดี๋ยวนะ สี่หนึ่งสามหกเหรอ เหมือนว่ารหัสมันจะ ให้มาอ๋อนี่ครับ ห้าเก้าหก ห้าเก้า โอเคครับเข้าเครื่องได้แล้ว เดี๋ยวเรามา test การ touch screen ดูนะครับว่าแอปมันจะลื่นไปตามมือเราทุกจุดไหมนะครับถ้าแอปไปตามมือเราทุกจุดของบนหน้าจอได้เป็นอันว่าจอนี้ผ่านนะครับใช้งานได้ ผมว่าผ่านเลยแหละนะครับจอนี้ โอเคใช้ได้อย่าลืม test ปรับแสงทุกครั้งนะครับเวลาเรา test จอ จากปรับแสงขึ้นสุดนะครับปรับแสงลงสุดนะครับเวลา test แนะนำว่าให้ปิดโหมดกลางคืนไว้นะมันจะได้ดูถึงความสดของสีจอนะครับ อืม โอเคผมจะเอาเลยนะครับจอนี้ ที่ผมลอง test เลขเลขศูนย์เลขแปดเลขห้าดูคืออยากรู้ว่ามันจะ touch แบบเพี้ยนไหมนะครับ โอเคไม่เพี้ยนเอาเลย ใส่กาวครับจบงานครับจอนี้ คำถามย้อนกลับเลยนะผมเป็นคนพูดตรงๆนะก็จะมีคำถามว่ามันจะสแกนนิ้วได้ไหมนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวรอเจ้าตัวมาเดี๋ยวเราลองสแกนกัน เพราะว่าถ้าเป็นแท้ลงแท้เดิมๆจากแกะเครื่องอ่ะมันจะสแกนได้นะครับตรงนี้แต่จอตัวนี้ผมก็คิดได้คิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่างานมันเหมือนกันนะครับเพราะว่าจอไอตัวเมื่อคืนที่ผมซื้อมามันไม่เหมือนเลยนะครับช่วงนี้แพ้มันจะไม่เหมือนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จอมันจะคนละเกรดกัน ลอกสติกเกอร์นี้ออกเลยนะครับ จอประกันร้านส่ง งานเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องประกันจอให้ฟังนะครับ จอนี้นะครับเวลาเรามาเปลี่ยนให้ลูกค้านะ ร้านที่ขายจอให้ช่างหรือว่า ให้ช่างร้านส่งที่ขายจอให้ช่างเขาไม่ได้มีประกันมาให้เรานะครับเราจะต้องมารับผิดชอบนะครับประกันให้ลูกค้าเองนะครับตัวนี้ แอบผมไปไหนหมดแอบแอบไม่รู้ การขูดกาวออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม ผมก็จะแกะตัวหน้าจอออกเลยนะครับ เราจะถึงขั้นตอนการใส่กาวแล้วนะครับ กาวก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ยี่ห้อแล้วแต่เราจะเลือกเบอร์นะครับผมจะเป็นเบอร์นี้ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับมันเนื้อที่ใส่กาวมันน้อยนะครับมันจะต้องใส่กาวสองหน้า สาม เอ็ม แบบบางด้วยนะครับสำหรับผมนะคนอื่นเปลี่ยนยังไงผม เอ่อคืออันไหนที่มันไม่ใช่แท้เดิมโรงงานนะครับมันจะไม่ได้แน่นเท่ากาวแท้เดิมโรงงานเราจะต้องทำให้กาวมันแน่นที่สุดนะครับโดยการใช้ตัวสองหน้า สาม เอ็ม มาช่วยนะครับอันนี้ สังเกตว่าพวกจอที่มันเป็นจอบางๆนะครับที่เราแกะออกมาจากโรงงานเขาก็ใส่นะบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับขนาดมาจากโรงงานเขาก็ใส่นะครับ แต่อันนี้เนื้อที่ใส่กาวมันน้อยมาก น้อยจริงๆ เกรงว่าจอมันจะไม่อยู่นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่า ต้องขออภัยนะครับที่บางทีต้องพูดตรงมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปดูเขาเปลี่ยนจอมาแล้ว เขาใส่แค่กาวตัวนี้แล้วจะบอกว่ามันอยู่เลยมันก็อยู่นะครับบางรุ่นแต่บางรุ่นมันไม่อยู่คือจอมันสูงมันลอยเราต้องใส่สองหน้าสามเอ็มเพิ่มนะครับ พอมันสูงมันลอยพออากาศเข้าไปในตัวชั้นของตัวนี้ได้อะกาวที่เราใส่เข้าไปครับมันไม่ใช่กาวแท้เดิมโรงงานมันจะเสื่อมสภาพอยู่แล้วนะครับแม้แต่กาวแท้โรงเดิมโรงงานมันยังเสื่อมเสื่อมสภาพได้เลยนะครับถ้ามันเจออากาศเข้าไปนะครับ อันนี้ผมต้องพูด กันไว้เลยนะครับเพราะว่าเรายังบางทีไอ้นี่นะครับบางที ติดก็ไม่ต้องเยอะครับกะว่ามันอยู่พอแล้ว จอที่มันมีเนื้อที่การใส่กาวเยอะๆเราก็ไม่ต้องไปใส่มันหรอกนะครับ แต่บางจอมันจำเป็นต้องใส่เราก็ใส่ไป ตามหน้างานนะครับมันไม่สามารถบอกได้เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เจอรุ่นเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเจอรุ่นอื่นที่มันจอไหนที่มันเป็นจอสูงครับต้องใส่จอสูงหมายความว่าเวลาอัดกาวแล้วมันไม่ค่อยลงครับต้องใส่นะครับ เพราะอากาศเข้าแน่นอนจอแบบนั้น ปาดปาดนิดหน่อยกาวนี่แห้งไวด้วย ลูกลูกกาวทิ้งเลยนะครับ โอเคครับทีนี้ก็เปิดเครื่องรัดยางเลยนะครับ เอายางมารัดเลย ผมจะรัดยางทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยประกอบทีหลังเพราะกาวนี้มันแห้งไวมากนะครับมันต้องดูเนื้อกาวที่เราใช้แล้วก็อุณหภูมิอากาศในห้องนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ รอรัดยางเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันนะครับ